ครับก็สวัสดีช่วงเช้าๆนะครับของวันพฤหัสบดี ที่ 12 มกราคม 2566 นะครับ สำหรับวันนี้นะครับซุ้มมีดรวยทันใจของเรานะครับ ก็มี มีดมานำเสนอนะครับ ทั้งหมดนะครับจำนวน 7 เล่มนะครับ โดยทั้ง 7 เล่มนะครับ เป็นงานตีร้อนจากเหล็กแหนบขึ้นรูปชุบแข็งด้วยน้ำมันนะครับ อบคืนไฟ 2 รอบนะครับ <coughs> ด้ามทำจากไม้ประดู่นะครับ ปักหมุดสวยงามนะครับ เข้า ด้ามด้วยอีพ็อกซี่นะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ สินค้าเรารับประกันการใช้งานให้ตลอดชีพนะครับ เรามานำเสนอขายในราคาเล่มละ 590 บาทนะครับ ปกติเราขายที่ราคา 990 บาทนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจทักปิดได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0639845673 นะครับ 0639845673 นะครับ หรือ ติดต่อทาง ID Line 0639845673 เหมือนกันนะครับ 0639845673 นะครับ สินค้าเรารับประกันการใช้งานให้ตลอดชีพนะครับ โดยเล่มแรกนะครับ ใบมีดยาว 11 นิ้วนะครับ ท้องกว้าง 2.2 นิ้วนะครับ ด้ามยาว 6 นิ้วนะครับ สันกกหนา 7 มิลนะครับ แล้วก็เล่มที่ 2 นะครับ ใบมีดยาว 10.2 นิ้วนะครับ ท้องกว้าง 2.2 นิ้วนะครับ ด้ามยาว 5.6 นิ้วนะครับ สันกกหนา 6 มิลนะครับ แล้วก็เล่มที่ 3 นะครับ ใบมีดยาว 10.6 นิ้วนะครับ ท้องกว้าง 2.2 นิ้วครับ ด้ามยาว 6 นิ้วนะครับ สันกกหนา 7 มิลนะครับ ส่วนเล่มที่ 4 นี้ใบมีดยาว 11 นิ้วนะครับ ท้องกว้าง 2.1 นิ้วนะครับ ด้ามยาว 6.6 นิ้วนะครับ สันกกหนา 7 มิลนะครับ แล้วก็มาเล่มที่ 5 นะครับ ใบมีดจะยาวที่ 11.4 นิ้วนะครับ ท้องกว้าง 2.3 นิ้วนะครับ ด้ามยาว 6.6 นิ้วนะครับ สันกกหนา 8 มิลนะครับ ส่วนเล่มที่ 6 ใบมีดยาว 11 นิ้วนะครับ ท้องกว้าง 2.2 นิ้วนะครับ ด้ามยาว 6.2 นิ้วนะครับ สันกกหนา 7 มิลนะครับ แล้วก็เล่มสุดท้ายนะครับ เป็นเล่มที่ 7 นะครับ ทิ้งผิวไฟนะครับ ใบมีดยาว 11.5 นิ้วนะครับ ท้องกว้าง 1.5 นิ้วนะครับ สันกกหนา 8 มิลนะครับ แล้วก็ด้ามยาว 6.2 นิ้วนะครับ ทั้งหมดนะครับ เรามานำเสนอขายที่ราคา 590 บาทนะครับ สินค้าเรารับประกันการใช้งานให้ตลอดชีพนะครับ สนใจทักปิดที่เบอร์ 0639845673 นะครับ 0639845673 นะครับ นี่นะครับ เขาด้ามด้วยอีพ็อกซี่นะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ มีดนี่สวยงามมากนะครับผม เดี๋ยวให้ดูอีกฝั่งหนึ่งแล้วกันนะครับ นี่นะครับ ครับ สินค้าเรารับประกันการใช้งานให้ตลอดชีพนะครับ ลูกค้าสนใจสอบถามเข้ามาเยอะมากนะครับ เล่มละ 590 บาทตอนนี้มาแล้วนะครับ สินค้ามีบริการเก็บเงินปลายทางให้นะครับ สนใจทักปิดได้เลยนะครับ ทักแชททาง ID Line ก็ได้นะครับ 0639845673 นะครับ 0639845673 นะครับ ทักปิดได้เลยนะครับ สินค้าเรา คุณภาพดีเยี่ยมนะครับ ลูกค้าสอบถามเข้ามาเยอะนะครับ เล่มละ 590 บาทครับ ปกติเราขายที่ราคา 990 บาทนะครับ ตอกลายสวยงามนะครับ ด้ามเป็นไม้ประดู่นะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตามนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม